วันนี้ครับชวนลองเที่ยวครับพามาเที่ยววิสาหกิจชุมชนเชิงเกษตรครับ ที่นี่มีกิจกรรมมากมายครับมีทั้ง ร้านคาเฟ่แล้วก็มีโฮมสเตย์ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะ พาเข้าไปชมว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แผนผังศูนย์การเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนนะฮะ ว่าแผนที่แต่ละที่เนี่ย มีตรงไหนบ้างไปทำอะไรได้บ้าง นี่ครับตรงนี้ฐานแรกเลยครับมันเป็นแปลงผักอินทรีย์ครับ
ค่ะนักท่องเที่ยวที่มาค่ะไฮไลท์ที่นี่ก็จะเป็นการล่องเรือค่ะชมวิถีธรรมชาติริมคลองบางป่าค่ะซึ่งเมื่อก่อนคลองบางป่านะคะเขาจะใช้สัญจรค่ะจะเรียกฝั่งคลองบางป่าว่าหน้าบ้านนะคะก็จะมีต้นไม้โบราณต้นไม้ แปลกๆให้นักท่องเที่ยวเยี่ยมชมค่ะถัดมาค่ะขึ้นมาก็จะเป็นการปลูกสวนผสมผสานค่ะซึ่งในนั้นจะมีการปลูกผักค่ะจะเป็นผักสวนครัวซึ่งเรามีการดูแลแบบอินทรีย์ทั้งหมดนักท่องเที่ยวสามารถเก็บมารับประทานได้หรือว่าเรา นำไปขายที่ท้องตลาดเพื่อเป็นรายได้ให้สมาชิกอีกทางหนึ่งค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นด้านปศุสัตว์ค่ะซึ่งปศุสัตว์นี้เรามี2ชนิดนะคะในนี้ ชนิดแรกก็จะเป็นวัวค่ะเป็นวัวพันธุ์ไทยนะคะเลี้ยงจริงๆเลี้ยงเพื่อสืบสานเป็นความคิดของคุณปู่ที่เลี้ยงตั้งแต่โบราณแล้วนะคะเราก็กลับมาเลี้ยงใหม่ในรุ่นของเราค่ะเพื่อหนึ่งก็ปุ๋ยจากขี้วัวซึ่งเราสามารถนำไปใช้ในแปลงผักของเราได้ค่ะแล้วก็สัตว์อีกชนิดหนึ่งของเรานะคะก็จะเป็นไก่ไข่อารมณ์ดีค่ะซึ่งเลี้ยงไว้สำหรับเก็บไข่ค่ะจะมีการเลี้ยงแบบเลี้ยงปล่อยค่ะใช้อาหารแบบอินทรีย์ทั้งหมดมีการผสมส่วนหัวอาหารบ้างเพื่อเป็นการเร่งไข่ไก่นะคะก็ไข่ไก่นี้ก็เราจะขายให้สมาชิกภายในกลุ่มหรือว่าก็ให้นักท่องเที่ยวนำไปประกอบอาหารได้เช่นเดียวกันค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุด สามารถมานั่งพักผ่อนหรือมาถ่ายรูปก็ได้นะครับสวยๆ นะครับ ฐานสวนดอกไม้ เขาบอกกินได้แต่ไม่เอาครับไม่กล้ากิน
Okay.
ครับ นี่ครับเด็ดมาแล้วจะมาลองชิม แปลกๆเขาบอกว่าไอเนี่ยดอกไม้เนี่ยเด็ดเนี่ย เอาไปใส่กับขนม นี่ครับ เป็นโฮมสเตย์ครับ มีจุดกางเต็นท์ให้ด้วยนะฮะถ้าคนที่ไม่อยากมานอนโฮมสเตย์ก็มีกางเต็นท์ให้ด้วย เห็นว่าคืนละ800พร้อมอาหารเช้า นี่ครับ นี่ก็เป็นโฮมสเตย์ครับ เป็นหลังๆ นี่ครับ นี่นะครับ ห้องพักแบบโฮมสเตย์ครับเป็นบ้านหลังๆ ริมคลองครับ คลองบางป่า
จุดเริ่มต้นจริงๆ คือการรวมกลุ่มของชาวบ้านในแถบนี้ค่ะก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุเป็นหลัก กลุ่มนี้ตั้งขึ้นเพื่อว่าเน้นความสุขของสมาชิกค่ะ เพื่อให้ผู้สูงอายุมารวมตัวกัน แล้วก็รายได้ก็จะมาจากการแปรรูปสินค้าเกษตรในชุมชนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นที่นี่ก็จะเป็นกล้วยเป็นหลักค่ะ
เดี๋ยวไปดูครับสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของที่นี่ครับ
เราก็เลย พยายามที่จะหาวิธีที่จะกำจัดมันแล้วก็ง่ายที่สุดแล้วก็สามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องขนย้ายออกนอก ก็คือ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันเป็น กองมะพร้าวสดใช่ไหมครับตอนนี้คือทั่วไปเนี่ยเขาก็จะกองทิ้ง
จบทริปเที่ยวแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับชวนลองเที่ยวนะฮะทริปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนสนุกที่ไหนโปรดติดตามชมนะครับ นี่ครับ ก่อนกลับเราก็ซื้อของฝากไปครับ แพ็กกิ้งโอท็อปครับ ห้วยตาด